อ่ะจงแยกตัวประกอบของ ห้าเอ็กซ์ กำลังสองบวก สิบเจ็ดเอ็กซ์ บวก สิบสี่ นะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งเลยเราเขียนอะไรบ้างครับ อ่าเขียนโจทย์ครับเขียนโจทย์เหมือนเดิม ห้าเอ็กซ์ กำลังสอง บวก สิบเจ็ดเอ็กซ์ บวก สิบสี่ นะครับบวก สิบสี่ เสร็จแล้วเราทำยังไงต่อครับ อ่าเรารู้ว่าดึงตัวร่วมได้ไหมครับถ้าดึงไม่ได้เราไปขั้นตอนที่สองนะครับ ส่วนนี้ดึงไม่ได้ครับเราไปขั้นตอนที่สองขั้นตอนที่สองนะครับเราจะเอาห้าไปใช้เราเขียน x กำลังสองบวก สิบเจ็ดเอ็กซ์ บวก สิบสี่ครับไปคูณกับห้านะครับสิบสี่ไปคูณกับห้า สิบสี่คูณกับห้าได้เท่าไหร่ไม่รู้นะครับ ทีนี้ เมื่อกลายเป็น x กำลังสองบวก สิบเจ็ดเอ็กซ์ คูณเอาบวกกับอะไรสักอย่างเนี่ย มันจะกลายเป็นการแยกตัวประกอบอีกแบบหนึ่งเราพอจะแยกเป็นสองวงเล็บนะครับขั้นตอนที่สามเราจะแยกตัวประกอบเป็นสองวงเล็บ สองวงเล็บก็คือเลขอะไรคูณกันได้ข้างหลังบวกกันได้ตรงกลาง แน่นอนเรามีสิบสี่คูณกับห้ามันจะได้เลขอะไรสักอย่างครับ เราพอจะแยกออกมาว่า มีเลขอะไรบ้างนะครับที่คูณกันเราได้สี่คูณห้า สิบสี่คูณห้าได้เลขอะไรสักอย่างนี่แหละ แยกห้าออกมาแล้วใช่ไหมครับต่อไปเราจะมาแยกสิบสี่ ก็จะเป็นเจ็ดคูณสอง เจ็ดคูณสองเป็นสิบสี่ทีนี้ตอนนี้เรามีเลขอะไรบ้างที่มันคูณกัน อยู่นะครับเรามีเลขเจ็ด สอง ห้า สามตัวนี้เราต้องมาจับกลุ่มกันให้มันเหลือแค่สอง สองตัวนะครับเหลือแค่สองตัวซึ่งสองตัวนี้บวกกันแล้วมันต้องได้สิบเจ็ดซึ่งเรามองแล้วเราก็น่าจะมองออกว่า สิบบวกเจ็ดได้สิบเจ็ด ห้าคูณสองได้สิบครับ สิบ กับเจ็ดนะครับเราจะได้สิบกับเจ็ดซึ่งสิบสี่คูณห้าก็ได้เจ็ดสิบครับแต่เราไม่หาเลขเจ็ดสิบออกมาเพราะว่า ไม่ได้จำเป็นต้องเอาไปใช้นะครับ ทีนี้เราก็จะมาเขียนเป็น x บวกเจ็ด กับ x บวกสิบ สิบคูณเจ็ดได้เจ็ดสิบ สิบบวกเจ็ดได้สิบเจ็ด ต่อไปทำขั้นตอนที่สามเสร็จแล้วนะครับเรามาทำขั้นตอนที่สี่ครับขั้นตอนที่สี่เนี่ยเราจะเขียน x บวกเจ็ดไว้เหมือนเดิมครับ เขียน x บวกสิบไว้เหมือนเดิม ทีนี้เราเห็นอะไร เราจะทำยังไงต่อครับทำต่อเราเอาเลขห้าไปใช้ใช่ไหมครับตอนแรกเราเอาเลขห้าที่อยู่ข้างหน้าไปคูณกับเลขข้างหลังเราจะเอาเลขห้ามาใช้นะครับใช้ยังไงครับเอาไปเอาไปเขียนข้างหน้าตัวแปร x เลยครับ ก็จะกลายเป็น ห้าเอ็กซ์ บวกเจ็ด คูณกับ ห้าเอ็กซ์ บวกสิบนะ ต่อไปขั้นตอนต่อไปนะครับขั้นตอนที่ห้า เราจะเขียน ห้าเอ็กซ์ บวกเจ็ด กับ ห้าเอ็กซ์ บวกสิบไว้เหมือนเดิมครับ ทีนี้เรามาดู ห้า x บวก เจ็ด ให้เราดูไปที่ตัวเลข ห้า กับ เจ็ด เราจะหาหอระมอของ ห้า กับ เจ็ด ห้า กับ เจ็ด หอระมอก็คือ หนึ่ง ครับ เราจะไปเขียนส่วนเป็น หนึ่งแบบนี้นะครับ หอระมอเป็น หนึ่ง ก็ส่วนเป็น หนึ่ง ต่อไปเหมือนกันครับ ห้า กับ สิบ หาหอระมอครับ ปรากฏว่าหอระมอคือ ห้า ส่วนก็จะเป็น ห้า แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเราทำยังไงครับ เราทำขั้นตอนที่ หก ต่อครับ ขั้นตอนที่ หก นะครับ เมื่อมันเป็นการหาร ห้า x บวก เจ็ด หาร หนึ่ง เราก็หารเลขปกติเลยครับ ห้า x บวก เจ็ด หาร หนึ่ง ก็ได้ ห้า x บวก เจ็ด เท่าเดิม ต่อมา ห้า x บวก สิบ ส่วน ห้า เราก็ตัดเลขครับ ตามการหารปกติเลยครับ ห้า หนึ่ง เป็น ห้า ห้า หนึ่ง เป็น ห้า ห้า สอง เป็น สิบ ก็จะเหลือ x บวก สอง นะครับ ขั้นตอนที่ หก เนี่ยจะเป็นคำตอบของการแยกตัวประกอบให้กำลังสองบวก สิบเจ็ด x บวก สิบสี่ นะครับ คำตอบก็คือ ห้า x บวก เจ็ด คูณกับ ห้า x บวก สอง นะครับ